สวัสดีค่ะสาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆวันนี้มาฝึกทำท่าดิบแปดท่าสำหรับเพลงสวยขยี้ใจค่ะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบของ weight training บวกกับ cardio นะคะยกขวดน้ำเบาๆขนาด หกร้อย มิลลิลิตร ค่ะแต่ละท่าเราจะทำที่ท่าละแปดครั้งนะคะมีทั้งหมดแปดท่าค่ะมาดูกันว่าทั้งแปดท่ามีท่าอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะคะ ท่านี้ค่ะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง
เบยอาลังงาน
ทำแปดครั้งค่ะ ท่าที่สองเป็นท่านี้นะคะ
กันนองวาสนา
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำแปดครั้งค่ะท่าที่สามท่านี้ค่ะ
ไอ้แน่ ดีที่มีบุญ
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำแปดครั้งค่ะ
ศาสตร์ ที่ได้บาย
ท่าที่สี่ท่านี้ค่ะ
หวันลับหน้า
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำแปดครั้งค่ะ ท่าที่ห้าท่านี้ค่ะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำแปดครั้งค่ะท่าที่หกท่านี้นะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำแปดครั้งค่ะท่าที่เจ็ดท่านี้ค่ะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำแปดครั้งค่ะและปิดท้ายด้วยท่าที่แปดค่ะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำ แปดครั้ง เช่นเดียวกันค่ะ เวลาออกกำลังกายจริงเข้ากับจังหวะเพลง เราจะทำทุกท่าที่ท่าละ แปดครั้งนะคะแล้วก็ทำสองรอบ พอครบสองรอบแล้วนะคะให้จิกปลายเท้ารอไปเรื่อยๆจนกว่า เพลงจะจบนะคะไม่ยากจนเกินไปค่ะท่าง่ายๆด้วยเป็นท่าเบสิกทั่วๆไปที่สาวสูงวัยพาเพื่อนๆยกเวทอยู่แล้วนะคะวันนี้เราแค่นำทั้งแปดท่ามาขยับตัวเข้ากับจังหวะเสียงเพลงสนุกๆเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเรามาออกกำลังกายง่ายๆไปด้วยกันค่ะสวยขยี้ใจค่ะ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
หนึ่ง สอง
ลูก
สาม
ส่งกะใส่กันเพลินว่าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด
สี่ ห้า หก เจ็ด
แม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดก็พูดได้ใด
แปด หนึ่ง สอง สาม
สวดส่ง
สี่
องค์เอวเบยอาลังงานสร้าง
ห้า หก
ทั้งปี
เจ็ด
กันนองวาสนา
แปด
ของไอ้แน่นา
หนึ่ง
ได้ไหม
สอง
คนดีที่มีบุญบ่นอศาสตร์นี้ที่ได้บายสีสู่ขวัญลับหน้า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี
หนึ่ง สอง สาม สี่
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ห้า หก เจ็ด แปด
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง
หนึ่ง สอง สาม สี่
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ห้า หก เจ็ด แปด
รอ
หนึ่ง
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
สอง สาม สี่
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้
ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง
หรอกนะคนดี
สาม สี่ ห้า
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
หก เจ็ด แปด หนึ่ง
หัวใจที่ดวงนี้
สอง
ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
สาม สี่ ห้า
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี
หก เจ็ด แปดรอบที่สอง
มือ
หนึ่ง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
สอง สาม สี่ห้าห้า
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
หก เจ็ด แปดแมวดื้อ หนึ่ง
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
สอง สาม สี่ ห้า
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือ
หก เจ็ด แปด หนึ่ง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ก็
หก
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้
เจ็ด แปด
ไหม
หนึ่ง
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย
สอง สาม สี่ ห้า
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี
หก เจ็ด แปด หนึ่ง
ยุติ ได้
สองแมวดื้อ
แม่ไม้ มาเป็นเมีย
สาม สี่
นะแม่ยอดยายี
ห้า หก เจ็ด
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
หนึ่ง สอง สาม สี่
หัวใจที่ดวงนี้
ห้า
ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
หก เจ็ด แปดอาย่ำ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
สุดยอดมากมาย ถ้าใครที่ทำตามสาวสูงวัยได้ครบ ทั้งแปดท่าแล้วก็จบเพลง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะจำท่าให้ได้ แล้วไปเต้นออกกำลังกายสบายๆ เข้ากับจังหวะเพลงนี้ตามสะดวก